ความเศร้าโศกเสียใจปกคลุมหัวใจคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน ทันทีที่ได้รับทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที จากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาประชาชนที่ทราบข่าว ต่างเดินทางไปรวมตัวกันเฝ้าส่งเสด็จที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรไทย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเสียใจอย่างท่วมท้น ตั้งแต่เช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ต่อเนื่องถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการเคลื่อนขบวนเชิญพระบรมศพออกจากโรงพยาบาล ไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม นำขบวนเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินตามรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ท่ามกลางพสกนิกรคณะแพทย์พยาบาลมารอเฝ้าส่งเสด็จด้วยความรักและความอาลัยเป็นจำนวนมาก และตลอดสองฟากฝั่งถนนที่ขบวนเชิญพระบรมศพเคลื่อนผ่าน ล้วนเต็มไปด้วยความเศร้าและน้ำตา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีนับตั้งแต่วันสวรรคต ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนแห่งความเสียใจอย่างที่สุด สิ้นแสงแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงคอยโอบอุ้มชาวไทยและผืนแผ่นดินไทยมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ทรงเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองใจพสกนิกรด้วยพระเมตตา ทรงเอื้ออาทรต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่า และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ที่เป็นมรดกสำคัญล้ำค่ามาจนถึงปัจจุบัน ทรงนำความงดงามของผ้าไทยและหัตถกรรมไทยสู่สายตาชาวโลก ผืนผ้าจากภูมิปัญญาชาวบ้านกลายเป็นฉลองพระองค์อันวิจิตร ในปี สองพันห้าร้อยห้า ทรงได้รับเลือกจากผู้เชี่ยวชาญการออกแบบเครื่องแต่งกายสตรีของโลก ให้เป็นหนึ่งในสิบสตรีที่แต่งพระองค์งามที่สุดในโลก ทรงได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นผู้นำแฟชั่น ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำให้งานฝีมือช่างที่ประณีตงดงามและอยู่ในสายเลือดของคนไทย เกิดเป็นผลงานชิ้นเอกเป็นศิลป์ของแผ่นดิน เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการเช่นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่ออนุรักษ์ป่าต้นน้ำฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายไป ให้คนกับป่าอยู่ด้วยกันได้ ให้ราษฎรมีที่ทำกินไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่า พระราชกรณียกิจเหล่านี้ช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน การอนุรักษ์งานหัตถกรรมพื้นบ้านและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ซึ่งล้วนแล้วแต่ยังประโยชน์มหาศาลแก่ปวงชนชาวไทยสืบมาจนทุกวันนี้ การสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไม่เพียงแต่ชาวไทยเท่านั้นที่รู้สึกถึงความสูญเสีย พระราชวงศ์และบุคคลสำคัญจากต่างประเทศที่ได้ชื่นชมพระบารมีและซาบซึ้งในพระราชจริยวัตร ต่างแสดงความเสียพระราชหฤทัยและเสียใจ เสด็จและเดินทางมาถวายความอาลัยพระบรมศพอย่างต่อเนื่อง กว่า เจ็ดสิบ ปีที่แม่ของแผ่นดินทรงอุทิศพระวรกายทุ่มเทพระกำลังความสามารถและพระปรีชาสามารถมองเห็นการไกล ทำให้พสกนิกรไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและยั่งยืน มีอาชีพมีงานทำ พร้อมกับเห็นคุณค่าของงานหัตถกรรมหัตถศิลป์ ที่สืบทอดมาให้คงอยู่สืบไป เปรียบดังแสงที่ส่องสว่างทั่วผืนแผ่นดินไทย ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวไทยและชาวโลก จะยังคงอยู่และสืบสานต่อตลอดไป ในหัวใจไทยทุกดวง